คือปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราทำการถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะครับนักเรียนนะถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะเราใช้แค่นี้เรากดอัปโหลดปุ๊บเนี่ยโปรแกรมเขาจะโชว์เลข1ตลอด สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้อาจารย์ก็มาสอน การใช้คำสั่งในหมวดหมู่ของ wait แล้วก็หมวดหมู่ของ music นะครับซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับง่ายๆ 2 หมวดหมู่นี้นะครับในวิดีโอก่อนๆนะครับในสัปดาห์ก่อนอาจารย์ก็ได้สอนการใช้คำสั่งในหมวดหมู่ของ Basic นะครับหมวดหมู่ของ Math Logic แล้วก็ ที่แล้วเลยพักใหญ่หนึ่งก็คือ Loop นะครับเรื่องของการใช้คำสั่ง Loop นะ ในสัปดาห์นี้นะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของ wait เรื่องของ Music นะครับว่ามันคืออะไรนะโอเคนะครับ เรื่องของคำสั่ง wait wait คือ wait เนี่ยแปลว่ารอนะเป็นลักษณะของการรอ คือในตัว kidbright เนี่ยครับนักเรียนมันสามารถที่จะเขียนโปรแกรมควบคุมให้เขาทำงานตามเงื่อนไขปกติที่อาจารย์บอกว่าถ้าเราอยากจะให้เขาทำงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องเขียนโปรแกรม ในหมวดหมู่ logic ใช่ไหมว่าถ้ากดปุ่ม 1 ให้ทำอะไรกดปุ่ม 2 ให้ทำอะไรประมาณนี้ หรือมีเงื่อนไขอะไรก็จะใช้ในหมวดหมู่ logic ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่วันนี้ wait wait เขามีมาให้ก็คือมันเป็นคำสั่งลักษณะของ สำเร็จรูปนะอย่างเช่นอาจารย์จะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ ตอนนี้ใน wait เนี่ยเขาจะมีคำสั่งไม่กี่คำสั่งก็คือ wait switch 1 pressed ก็คือรอให้กดสวิตช์1แล้วให้ทำอะไรนะรอปล่อยสวิตช์1ให้ทำอะไรนะรอกดสวิตช์1แล้วให้ทำอะไร รอปล่อยสวิตช์2ให้ทำอะไร มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับคำสั่งนี้ครับนักเรียนอ่ะสมมุตินะอาจารย์ขอยกตัวอย่าง คำสั่ง wait switch 1ซะก่อนอาจารย์จะยกตัวอย่างเลยนะอาจารย์จะมี โปรแกรมตัวหนึ่งขึ้นมาเนาะอย่างที่อาจารย์เคยบอกไปว่าเราจะเขียนโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะต้องใช้คำสั่ง forever เสมอนะครับ forever ขึ้นมาเสร็จปุ๊บอาจารย์ใช้คำสั่ง wait นะเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะใช้ แสดง ใช้แสดง ตัวเลขนะตัวเลข 1 ออกมาทางหน้าจอแบบนี้ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราทำการถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะครับนักเรียนนะถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้นะเราใช้แค่นี้เรากดอัปโหลดปุ๊บเนี่ยโปรแกรมเขาจะโชว์เลข 1 ตลอดเลยนะเขาจะโชว์เลข 1 ให้เราเห็นตลอด แต่ถ้าว่าเราใช้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เรากดอัปโหลดปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่โชว์อะไรนะเขาจะรอเนี่ยเขาจะเจอคำสั่งนี้ก็คือคำสั่งรอ รออะไรรอให้เรากดสวิตช์1ซะก่อนพอกดเสร็จเขาถึงจะมาทำสวิตช์2นะครับอาจารย์อัปโหลดดูนะกดอัปโหลดดูครับ กำลังบิวโปรแกรมอยู่นะครับ รอสักครู่นะ อ่ะโอเคเรียบร้อยเห็นไหมครับเมื่อกี้อาจารย์อัปโหลดไปแล้วนะแต่บอร์ดนะนักเรียนดูที่บอร์ดครับไม่มีอะไรเลยใช่ไหมที่บอร์ดไม่มีอะไรเลยแต่นะตอนนี้คือเขาทำงานอยู่นะครับเขารอคำสั่งนี้อยู่คำสั่งนี้คือรอให้เรากดสวิตช์หนึ่งนะดูอาจารย์จะกดสวิตช์หนึ่งนะครับอาจารย์จะกดสวิตช์หนึ่ง กดสวิตช์หนึ่ง ปึ๊บเห็นไหมเขาจะได้เลขหนึ่งออกมาเลยเพราะว่าเขาทำงานคำสั่งนี้เสร็จไปแล้วนะครับเขารอนี่คือลักษณะของการรอทีนี้อาจารย์จะเพิ่มคำสั่งเนาะว่าถ้ากดสวิตช์หนึ่งให้ทำอะไรอาจารย์ลองใช้คำสั่งหน่อยว่า ถ้าปล่อยสวิตช์หนึ่งล่ะทำยังไงคือเมื่อกี้เรากดไปแล้วใช่ไหมกดแล้วเขาจะทำคำสั่งนี้นะครับ ดูนะอาจารย์บอกว่าถ้าปล่อยเนี่ยให้โชว์เลขศูนย์นะอาจารย์จะลองดูนะครับ อาจารย์ขอ duplicate แล้วกันง่ายดีวิธีการ duplicate ก็คือทำซ้ำในคลิกขวานะครับนักเรียนแล้วก็ duplicate แบบนี้ ดูนะคือโปรแกรมเนี้ยก็คือหมายความว่าพออัปโหลดโปรแกรมเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะจะอัปโหลดไว้รอเลยอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะรอก่อนเขาจะไม่แสดงผลอะไรนะรอจนกว่าเราจะกดปุ่มหนึ่งเข้าไปนะกดปุ่มหนึ่งไปปุ๊บเขาก็จะ โชว์เลขหนึ่งให้เรานะนี่นะ รอให้เรากดปุ๊บโชว์เลขหนึ่งทีนี้เขาจะรออีกพอทำเลขหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขา จะยังไม่เขาจะมาทำคำสั่งนี้นะคำสั่งนี้ก็รออีกรออะไรรอให้ปล่อยครับ release เนี่ยแปลว่าปล่อย release เสร็จเนี่ยคือปล่อยนะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะขอยกตัวอย่างนะว่ากดอาจารย์จะกดค้างไว้นะครับอาจารย์กดค้างไว้เขาจะโชว์เลขหนึ่งทีนี้พออาจารย์ปล่อยปุ๊บเนี่ยเขาจะโชว์เลขศูนย์ทันทีอ่ะลองดูนะครับตอนนี้อาจารย์กดนะฮะนักเรียนเนี่ยอาจารย์กดนะครับกดค้างไว้ปุ๊บเห็นไหมโชว์เลขหนึ่งนะเพราะว่าคำสั่งนี้ก็คือบอกว่าให้รอเนี่ยตรงนี้ครับก็คือให้รอก่อนนะครับตรงนี้ให้รอก่อนพอรอเสร็จปุ๊บอาจารย์ปล่อยนะอาจารย์ปล่อยก็จะเจอคำสั่งปล่อยปุ๊บเขาจะโชว์เลขศูนย์ เห็นไหมครับแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่คือคำสั่ง wait นะครับนักเรียนเนาะ รอกดอันนี้ปล่อยนะครับอะไรประมาณนี้ถามว่าลักษณะแบบนี้มันมีคำสั่ง เราสามารถใช้คำสั่งอื่นแทนคำสั่งนี้ไหมได้ครับถ้าเราไปดูที่ logic นะเนี่ยอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ logic นักเรียนอาจารย์ขอแยกเป็นหมวดหมู่อย่างนี้นะนี่ครับ ตัวนี้นะครับ wait switch 1มันจะมีค่าเท่ากับอะไรมันจะมีค่าเท่ากับอย่างนี้ครับอย่างที่เราเรียนมา ในสัปดาห์ก่อนๆนะฮะนี่มันจะมีค่าอย่างนี้เลย นะครับ ปุ๊บ นี่ครับนักเรียนมันมีค่าเท่ากันเลยนะครับปกติแล้วถ้าเราใช้คำสั่ง if switch 1ถ้ากด switch 1ให้โชว์เลข1แบบนี้ก็ได้หรือจะใช้คำสั่งนี้ก็ได้ถ้าหากว่าอยากรวบรัดขั้นตอนเลยใช้คำสั่งเดียวแล้วก็โชว์แบบนี้แบบนี้ก็จะสั้นลงหน่อยนะครับคือ kidbright เขาเขียนโปรแกรมเขาเขียนฟังก์ชันคำสั่ง ฟังก์ชันนี้มาให้แล้วนะครับเราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับถามว่าถ้าแบบนี้ทำยังไงนะถ้าว่าจะเขียนแบบนี้ทำไงใช้ if เลยก็ได้นะครับใช้ if สมมุติว่าใน มันจะมี release อยู่ switch 1 release นี่ครับมีค่าเท่ากันเลยนะ2บล็อกบล็อก2บล็อกนี้มีค่าเท่ากันเลยแต่ถ้าบล็อกข้างบนอยากให้มันเท่ามีค่าเท่ากันก็ใช้บล็อกนี้ นี่แบบนี้ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยใช้แบบนี้แทนเลยก็ได้ เนาะอันนี้คือเรื่องของ wait นะครับ wait มีอะไรอีก อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ wait switch 2 กับ release ก็แค่ปล่อยเท่านั้นนะครับ ส่วน wait LED matrix ready เนี่ยอาจารย์ไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงเนาะอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ ready ก็คือ matrix ก็คือหลอด LED มาเดี๋ยวอาจารย์ลองดูนะครับอาจารย์บอกว่าถ้ามันพร้อมให้แสดง เลข 2 แล้วกันเอาเลข 5 แล้วกัน ลองดูนะ เพราะมันไม่มีอะไรมากนะครับ จริงๆแล้วคำสั่งใน kidbright เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวนะครับนักเรียน เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา kidbright ไปทำอะไร อยู่ที่ อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนักเรียนเนาะ มันขึ้นอยู่กับว่าคำสั่งเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าเราต้องการที่เอา kidbright ไปทำอะไร วัตถุประสงค์ของการทำชิ้นงานชิ้นนั้นทำอะไร ถ้าเราได้วัตถุประสงค์ที่ชัดเจนเราก็สามารถที่จะเลือกใช้คำสั่ง แค่มันทำงานได้ตามวัตถุประสงค์มันก็จบนะฮะแต่ที่เราต้องมานั่งเรียนทุกคำสั่งเพราะว่าเพื่อให้เรามองภาพออกว่า kidbright มันทำอะไรได้บ้าง มันสามารถเขียนโปรแกรมอะไรได้บ้าง พอเรารู้คอนเซปต์เสร็จปุ๊บ เรารู้ความสามารถของมัน เราก็สามารถที่จะ วิเคราะห์ได้แล้วว่าจะเอา kidbright ไปทำอะไรต่อนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อ่ะสำหรับเมื่อกี้ที่อาจารย์ค้างว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่เคยใช้เนาะ wait LED matrix ready ก็คือหมายความว่าเมื่อจอ LED พร้อม หมายความว่าจริงๆ แล้วคำสั่งนี้มันจะมีลักษณะ คล้ายๆกับคำสั่งนี้นักเรียนนะ scroll when ready เนี่ยเหมือนกันเลยนะ ก็คือหมายความว่าเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเข้าไปในหลอด LED เนี่ยก็คือเหมือนพร้อมใช้งานนะครับนักเรียนก็ให้ทำอะไรเนาะเมื่อกี้อาจารย์ใช้ 2คำสั่งนี้ก็คือเมื่อมีไฟฟ้าเข้าไปเมื่อโปรแกรมพร้อมใช้งาน matrix ready ก็ให้โชว์เลย เหมือนกับเป็นโชว์ครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะครับ ready เนาะโอเคนะครับ อ่ะโอเคผ่าน อันนี้เรื่องของ wait นะนักเรียนไม่มีอะไรมากเลยนะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราไม่มีใน kidbright ไม่มีคำสั่ง wait มาให้ เราก็สามารถที่เขียนเองได้นะโดยใช้คำสั่ง if นี่แหละนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนจะเลือกใช้นะ ต่อไปนะครับ ต่อไปนักเรียนเป็นเรื่องของ music นะ music เนี่ยเป็นเวลาที่อาจารย์สอนนักเรียนเป็นอะไรที่แบบ จะบอกว่าวุ่นวายก็ไม่ใช่เนาะแต่เสียงลั่นห้องมากเลย เพราะว่าไอ้ลำโพงเจ้าตัว buzzer ตัวนี้เนี่ยนักเรียนตัว buzzer ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าลำโพงตัว buzzer นะมันเสียงดังมากนะครับลำโพงตัวนี้ไม่ใช่ลำโพงที่ใช้เปิดเพลงเหมือนทั่วไปนะครับ แต่เป็นลักษณะของการเปิดเสียงออกเสียงเป็นโน้ตเสียงออกมานะครับ มาเดี๋ยวอาจารย์จะลองยกตัวอย่างให้ดูนะอาจารย์เขียนโปรแกรมเปิดเพลงจะใช้คำสั่ง forever ออกมา 1 ตัวนะครับ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะ ใช้คำสั่ง music เลยนะ คือมันจะมีไม่กี่ตัว มันจะมีโน้ตแล้วก็มี duration นะนักเรียนดูดูไปทีละตัวนะอาจารย์ขอดึงมาทั้งหมดก่อนนะครับ มี reset นะ มี scroll นะครับ scrollation มี set value นะครับ แล้วก็มี get value คือจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ music เนี่ยถามว่าอาจารย์ใช้บ่อยไหมอาจารย์ไม่ได้ใช้บ่อยหรอกเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่ไม่ชอบ คือไม่มีสุนทรีเรื่องของเสียงดนตรีไม่มีพรสวรรค์ทางด้านนี้แล้วก็ ทำไม่ได้ด้วยแหละนะความสามารถไม่ถึงนะครับนักเรียนแต่นักเรียนอาจหลายคนอาจจะถนัดเรื่องดนตรีก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับตัวอย่างโครงงานที่อาจารย์เคยเห็นนะเขาก็จะเอา kidbright เนี่ย ไปทำเป็นโน้ตเสียงนะแบบเปิดเสียงเพลงเปิดเสียงโน้ตเสียงประมาณนี้ร้องเพลงชาติเพลงอะไรก็ว่าไปหรือถ้ากดปุ่มนี้ให้ร้องเพลงชาติกดปุ่มนี้ให้ร้องเพลงโดเรมีร้องเพลงช้างอะไรประมาณนี้นะครับเราจะขออธิบายเรื่องของโน้ตก่อนนะโน้ตเนี่ยก็คือ โน้ตเนี่ยก็คือเนี่ยสมมติว่าเราใส่ปุ๊บใช่ไหมนักเรียนแบบนี้นะครับอันนี้คือเสียงโน้ตเราสามารถที่ อยากให้มันออกเสียงอะไรอันนี้ก็คือเหมือนห้องเสียงนะครับที่4ห้องที่เราเรียนเรื่องเสียงมานะคือความยาวของห้องเสียงนั่นเองเนาะใครถนัดก็ลองไปใช้ดูลองเล่นดูก็ได้ครับสมมติว่าอาจารย์เปิดปุ๊บเขาจะร้องเลยนะร้องทีนี้เมื่อมันร้องดังเนี่ย อาจารย์มักจะให้นักเรียนใช้คำสั่ง set value ก่อนว่าให้เขามีความดังเท่าไหร่เอาสัก 10% ก็พอนะนักเรียนเอาสัก 10% ก็ดังพอแล้วนะทีนี้ถ้าหากว่าเราใส่แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาทำงานแบบวนซ้ำเนี่ยนักเรียนเขาจะ ออกเสียง G4 เนี่ย G4 เนี่ยออกเสียงเนี่ยยาวอีดยาวเลยนะครับทีนี้อาจารย์ก็จะ ใช้คำสั่งบอกว่าแบบนี้ละกันแบบนี้ เนาะเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน เวลาที่เราเปิดอาจารย์ใช้คำว่า if switch 1 press ละกันนะครับ if ถ้ากดสวิตช์1ให้เขาร้องเนาะแต่ถ้ากดสวิตช์2ให้เขาหยุดละกันนะครับ คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้นะแต่ว่าอาจารย์ยกตัวอย่างว่าถ้าเราอยากจะเปิดเสียงเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ เปิดเสียง เมื่อมีเงื่อนไขก่อนเราต้องกำหนดเงื่อนไขเขาก่อนแล้วค่อยเปิดเสียงเพราะว่าเดี๋ยวมันรบกวนคนอื่นเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเข้าไปมันร้องลั่นเลยเนี่ยไม่เอานะ อาจารย์จะบอกว่า if switch 1 press แล้วก็ if switch 2 press เนาะ ถ้า if switch 2เนี่ยก็ให้หยุดซะเนาะให้หยุด โอเคแบบนี้เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะถ้ากดสวิตช์1ให้ร้อง ให้มีเสียง G4 ออกมาลองอัปโหลดดูนะครับ แบบนี้ ฟึบโอเคเรียบร้อยอ่ะตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรนะอาจารย์ขอกดสวิตช์1นะเพราะเราเขียนคำสั่งไว้ว่ากดสวิตช์1ให้มีเสียงร้องออกมานะครับกด เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ยคือตัวอย่างการใช้เสียง ทีนี้ถ้าหากว่านักเรียนอยากได้เสียงอะไรนักเรียนก็เลือกเอานะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่อยากไปทำงานโครงงานทำโครงงานเกี่ยวกับเรื่องของเสียง แต่ถามว่าเวลาที่อาจารย์ใช้งานอาจารย์แค่ใช้แค่โน้ตเสียงตัวใดตัวหนึ่งเวลาที่แบบส่งสัญญาณว่าเมื่อกดปุ๊บไฟติดแล้วนะส่งตีดทีนึง ไฟดับแล้วนะส่งตีดทีนึงอะไรประมาณนี้นะครับอาจารย์ก็ใช้แค่นี้เองเนาะทีนี้ถ้าหากว่าใครอยากจะเอาไป ทำเป็นโน้ตเสียงเนี่ยหนูก็สามารถที่เอามาต่อกันได้นะต่อกันได้มันก็จะเป็นโดเรมี ทำเสียงอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยก็เอาโน้ตเสียงมาต่อไปเรื่อยๆแบบนี้เป็นต้นนะครับ เนาะอันนี้คือเรื่องของโน้ตเสียงแต่ทีนี้มันจะมีคำสั่ง reset reset เนี่ยก็คือเหมือน reset เหมือน reset ค่า เหมือนปกติเมื่อกี้มันร้องไปแล้วใช่ไหมเราก็สามารถที่ใช้คำสั่ง reset reset ค่าเสียงกลับมาเป็นค่าเริ่มต้นอะไรประมาณนี้นะครับเนาะส่วน set value เนี่ยอาจารย์บอกไปแล้วส่วน get value เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของ คือถ้าหากว่าเรามีการสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับนักเรียนอย่างถ้าเราจำเรื่องเซตค่าตัวแปรได้เนี่ยนะนักเรียนเนี่ยเราสามารถที่เอาค่าเสียงที่มันได้ค่าโน้ตเสียงที่มันได้เนี่ย เอาไปทำงานต่ออย่างอื่นได้หรือว่ามีค่าเสียงนี้มาเซต ได้ค่าเสียงตัวนี้มาเราสามารถที่เอาไปคำนวณต่อหรือไปทำเป็นเสียงที่มันสูงขึ้นอะไรก็ว่าไปแล้วแต่คนจะเอาไปคำนวณนะครับอันนี้เรื่องของ get value มันจะได้ค่าตัวหนึ่งออกมาเดี๋ยวอาจารย์ขอยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ขอ get set value อาจารย์ขอโชว์เลยแล้วกันมันน่าจะเป็นค่าตัวเลขออกมานะครับอาจารย์ขอโชว์ กดอัปโหลดเดี๋ยวนี้ลบทิ้งก่อน นะครับ อาจารย์ก็ไม่เคยใช้ตัว get value แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวลองดูเลยก็ได้นะครับ ฟึบโอเคกดนะครับ10อ๋อโอเคเข้าใจแล้วนักเรียนนะอาจารย์กด10นะ10มาจากไหนเอ่ย10มาจากไหนเอ่ย10มาจากไหนครับเมื่อกี้ก็คือ10มาจากตัวนี้ครับก็คือ get value คือมาจากตัวด้านบนนะครับหมายความว่าเราสามารถที่จะเอาค่าตัวที่เรา set value เอาไว้เนี่ยเอาไปคำนวณเห็นไหมว่าเมื่อกดปุ่มหนึ่งนะให้แสดงเสียงแค่นี้แต่ถ้ากดปุ่ม2ให้ดังกว่านี้เราก็จะเอาค่าตัวนี้ไปบวกเพิ่มนะเอาค่าตัวนี้เราก็จะไปทำการเซตใหม่แล้วก็ใช้ลักษณะการบวกเพิ่มนะครับนักเรียนเหมือนที่เราเคยทำในวิดีโอก่อนๆเนี่ยเป็นการบวก value เพิ่มขึ้นไปให้มันกดปุ่ม2ดังขึ้นกว่าเดิมกดปุ่ม1ดังน้อยลงอะไรประมาณนี้ นะครับอันนี้เรื่องของเสียงอาจารย์จะไม่เน้นเท่าไหร่เพราะว่าอาจารย์ไม่มี ถนัดทางด้านเสียงเท่าไหร่ แต่อาจารย์เข้าใจว่ามันใช้แบบนี้ถ้าว่าเราจะใช้ แต่ถ้าโครงงานเราไม่ได้ใช้เป็นโครงงานเรื่องของเสียงเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ แค่เป็นสัญญาณเตือนเฉยๆว่าถ้ากดปุ่มดังตีดกด 2 ดังตีดอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่าง สมมตินะครับ สมมติ กดปุ่ม 1 เมื่อกี้อาจารย์ทำไปแล้วกดปุ่ม1เนาะใส่โน้ต7ห้องเสียงแบบนี้ แต่ถ้าเป็นสวิตช์2นะครับสวิตช์2ถ้าเป็นสวิตช์2นะก็แสดงเป็น แบบนี้ แบบนี้แล้วกันกดอัปโหลดนะครับ เราจะได้เสียง 2 เสียงนะ รอสักครู่นะครับ ปึ๊บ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  ทำไมมันช้าจังมาละมาละจะกดปุ่มหนึ่งนะ กดปุ่มหนึ่งนะครับ เห็นไหมกดปุ่ม 2 เห็นไหมฮะมัน C7 อันนี้กด G6 นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ให้เราเข้าใจเรื่องของการใช้เสียง แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะใช้ เสียงร่วมกับการแสดงผลทำไงทำได้ง่ายมากครับ เพียงแค่เราไปที่คำสั่ง LED selector ตัวนี้ออกมานะแล้วก็แสดงสมมติว่าอาจารย์บอกว่าถ้ากดปุ่มหนึ่งให้ทำการ เปิดเสียงแล้วก็โชว์เลขหนึ่งด้วยนะครับ เอางี้ดีกว่า โชว์เลขหนึ่งถ้ากดปุ่ม 2 ให้โชว์เลข 2 แล้วก็มีเสียงด้วยนะ แบบนี้อาจารย์ลองดูนะ กดอัปโหลดปุ๊บนะครับ ตอนนี้เขาจะไม่โชว์อะไรนะครับ โชว์ไม่ได้เพราะว่าเราบอกว่าถ้ากดปุ่ม 1 ให้ทำการโชว์เลข 1 แล้วก็เปิดเสียงด้วยนะครับ อันที่ 2 ก็คือถ้ากดปุ่ม 2 ให้โชว์เลข 2 แล้วก็ ออกเสียงด้วยนะ ลองดูนะครับ จากกดปุ่ม 1 นะครับ เห็นไหมโชว์เลข 1 นะครับ กดปุ่ม 2 โชว์เลข 2 มีเสียงด้วย เห็นไหม อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะ สำหรับเรื่อง wait ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เรื่องเสียงก็มีประมาณนี้นะครับ เอาไว้ในสัปดาห์หน้านะอาจารย์จะมาสอนเรื่องของเซนเซอร์แล้วกันนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเราก็จะเริ่มง่ายแล้วนะครับ เซนเซอร์เนี้ยเราอาจจะต้อง ใช้เซนเซอร์เพิ่มนะ ตอนนี้มีมาให้แค่ 4 ตัวนะครับ เดี๋ยวก็ ลองติดตามรับชมกันและกันนะครับ ในสัปดาห์ถัดๆไปเนาะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ